ครับ พบกับผมในรายการ PNR 1996 Racing อีกแล้วนะครับ กับตอนที่มีชื่อว่า รักหมดดวงใจของกัปตันและหญิงสาวพนักงานต้อนรับ ตอนที่ 3 แมรี่หลบหน้าทันที ไม่จ้องหน้าเพราะสีหน้าของเขานั้นดูจริงจังมาก ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก หลบหน้าผมทำไมอ่ะ มองมาที่ผมสิเกิดอะไรขึ้น เรื่องของฉันและกัปตันป่านนี้ทุกคนคงน่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ผมปกป้องคุ้มครองให้นะ มาเถอะตามผมมา ของฉันหายไปไหนคะ ไม่รู้ว่าใครเอาของไป เป็นของสำคัญมาก มันไม่ได้หายไปไหนหรอก มันได้ไปอยู่กับห้องของผมแล้ว นะ ผมให้เจ้ามูดดี้มาเอาขนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็อีกอย่างห้องนี้ไม่ใช่ห้องคุณนะ ห้องคุณอะอยู่อีกทางหนึ่งตามมาสิ ดูเหมือนว่าเธอจะปฏิเสธ ไม่ไปก่อนที่เขาจะพูดว่า ผมให้มาหาทุกคนได้นะ แต่ห้ามมานอน ถ้ามานอนผมต้องมาด้วย ก่อนที่กัปตันจะพาแมรี่ไปจากตรงนั้น หลายคนคงได้ยินเสียงต่างก็พาออกจากห้องมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น <coughs> เกิดอะไรขึ้น ลอร่าถามหน่อย แมรี่เกิดอะไรขึ้น แล้วใครพาเธอไปไหน เธอไปทำอะไรผิดมาไว้ถึงมีคนมาพาตัวไป <coughs> ไม่รู้สินะ ผมว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะ ผมเห็นว่าเป็นชายคนหนึ่งเป็นยศกัปตันเรือที่พาไป หรือว่าข่าวลือเรื่องกัปตันและหญิงที่มีชื่อย่อว่าเอ็ม อย่าบอกนะว่านั่นคือแมรี่ กัปตันหลงรักแมรี่ ถึงว่าล่ะฉันเคยเห็นกัปตันมาคอยแอบดูเธออยู่ตลอด ก่อนที่ทุกคนจะหันมาที่ลอร่าและยืนยิ้ม เธอรู้ใช่ไหมว่าเรื่องนี้ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ไม่รู้จริงๆ อย่าถามฉัน ก่อนที่เธอจะรีบวิ่งไปอีกทาง ก่อนที่เธอจะไปชนกับคุณเมอร์ด็อกเข้ากับ เข้า แล้วก็ กัปตัน เขาพาแมรี่ไปไหนคะ ผมทราบแล้วล่ะ เมื่อกี้ผมก็เห็นนะ เห็นว่าไปที่ห้องพักของกัปตัน และ ว่าแต่ เป็นแบบนั้นดูไหมล่ะ แต่ของผมอาจจะหนักกว่านั้นนะ ถึงกับอุ้มไปที่ห้อง หญิงสาวนั่นก็หน้าแดงก่ำไปด้วยความอาย ก่อนที่จะพาขึ้นไปบนดาดฟ้าของเรือ พาไปไหนล่ะคะ ลอร่าถามคุณมาด็อก ก่อนที่เขาจะพามาหลบที่ลับตา แล้วก่อนที่จูบลอร่าด้วยความรัก หญิงสาวที่ตกใจกับสิ่งที่เขาทำไปไว้เอาไว้ไปถึงนครนิวยอร์ก ผมจะขอคุณแต่งงานค่ะ ฉันเข้าใจ ตอนนี้หัวใจของเธอทั้ง4ดวง คือทั้ง4ห้องทั้งดวงเนี่ย ทั้งหมดนะ ทั้งมวลอยู่ที่เขาหมดแล้ว รวมทั้งเขาเอาเขาที่เอาหัวใจทั้งดวงไปให้เธอด้วย เอาละตัดมาที่เรื่องของกัปตันและแมรี่กันต่อนะครับ เนื่องจากว่ามันดึกมาก ก็เลยไม่มีคนเดิน จะมีก็เพียงแต่คนที่มาทำความสะอาดทางเดิน แล้วเก้าอี้ แล้วก็โถงทางเดินนะครับ ก่อนที่กัปตันจะจับมือพนักงานต้อนรับสาวไปทางหัวเรือ รอก่อนค่ะ จะไปไหนล่ะคะ แมรี่ถาม แต่กัปตันไม่ยอมตอบ ได้แต่รีบพาเธอไปก่อนที่เธอจะสลัดมือเขาแล้วก็หยุดเดิน ก่อนที่กัปตันจะหยุดและหันมามองเธอว่าเป็นอะไรเหรอ บอกฉันหน่อยค่ะ ว่าจะพาไปไหน แล้วทำไมต้องรีบด้วยคะ มาเถอะ เดี๋ยวไว้ไปคุยที่ห้องของผมก็แล้วกัน ฉันเดินตามมาตั้งนานแล้ว ขอพักได้ไหมคะ ก่อนที่แมรี่จะอึ้งกับคำพูดสีหน้าที่แบบท่าทางของกัปตันที่เขาพูดว่า จะให้ผมพาคุณไปดีๆ หรือจะให้ผมอุ้มไปแบบเจ้าบ่าวอุ้มเจ้าสาวเข้าเรือนหอล่ะ สีหน้าอันเคร่งขรึมบวกกับแววตาที่แบบของกัปตันทำเอาแบบเธอกลัวนิดๆ หัวเสียหน่อยๆ แน่นอนเธอไม่สามารถปฏิเสธตรงนี้ได้ ก็เลยรีบตามไปทันที หลังจากรีบตามไปทันทีเสร็จแล้วซึ่งต้องผ่านผู้ควบคุมหางเสือกับเจ้าหน้าที่มูดดี้แล้วก็คุณเฮนรี่ไวท์ให้เรียบร้อยก่อน เจ้าหน้าที่เรือที่อยู่กลางเกาะคืนซึ่ง ที่อยู่กะดึกเอางี้ดีกว่า ซึ่งพอเห็นทั้งสามก็เห็นว่ายิ้มให้กับเธอ แล้วกัปตันก็พาเธอมาที่ห้องพักของกัปตัน ก่อนที่เขาจะอึ้งไปกับห้องที่แบบว่าโอ้โหห้องพักของกัปตันนี่ดูหรูหรามาก แค่ห้องนั่งเล่นนี่ก็ยังหรูแล้วครับท่านผู้ชมฮะ ถัดมาคือจะเป็น ห้องที่เธอ นั่งไปก็เป็นเหมือนกับห้องนอน กัปตันซึ่ง เป็นเตียงนอนแบบ ใหญ่มาก ก็นอนได้2คน เป็น king size เลยล่ะ แล้วดูอบอุ่นสบายๆแถมเธอยังได้เจอของของเธออยู่ในห้องนอนแล้วก็เสื้อผ้าบางตัวที่ ของเธอที่ปนอยู่ในตู้เสื้อผ้าของกัปตันอีกทีหนึ่ง โอ้นี่ถ้าไม่ดีจริงทำไม่ได้ขนาดนี้นะเนี่ยถัดมาเป็นห้องน้ำมีอาบน้ำแบบธรรมดาไม่ได้ต้องหรูหรามากอย่างเช่นอ่างจากุซซี่อ่างล้างหน้ามี ชักโครกภาษาชาวบ้านคือโถส้วมนั่นแหละ หรูมาก แมรี่นั่งโซฟาตัวยาวๆจากกัปตัน ก่อนที่กัปตันขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อน แล้วเขาจะออกมาแบบในชุดที่แบบไม่มีเสื้อกั๊ก แล้วก็มีผูกเนคไทอยู่ แต่ว่ายังผูกเนคไทอยู่นะย้ำไว้ก่อน เสียงเคาะประตูก็ดังมาก่อนที่กัปตันจะเปิดประตูไปดูห้องข้างๆว่าพนักงานชายนำถาดใส่ของ วาง จำพวกขนมเค้กชามะนาวชามะนาวอุ่นๆ ที่เป็นชาแบบอังกฤษ แล้วก็นมโรสช็อกโกแลตแล้วก็ขนมปังแผ่น ขนมปังแผ่นที่มาพร้อมกับเนย แล้วก็ขนมปังแบบคุกกี้แล้วก็แบบบิสกิตด้วย ที่มาวางบนโต๊ะ พอเขาเห็นแมรี่ยิ้มก่อนที่เขาจะออกไป แล้วก็พอเขาจะมานั่งที่โซฟา เธอก็ลุกขึ้นหนีและรีบไปนั่งเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามเขาขำออกมากับสิ่งที่แมรี่ทำอยู่ไปนั่งอะไรตรงนั้นล่ะมานั่งตรงนี้สิ แมรี่ลุกขึ้นยืนก่อนที่จะไปนั่งข้างๆเขาแบบเขาจะสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมไม่มานั่งข้างกันล่ะ แล้วจะยืนทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอไม่ดีกว่าค่ะมันเป็นการผิดประเพณี แล้ว เขากลัวผิดประเพณี แล้วอะไรนะการที่มารักกับสาวใช้หรือว่าพนักงานต้อนรับ มันเป็นสิ่งต้องห้าม ผมว่ามันไม่จริงหรอก อะไรๆมันก็เกิดขึ้นได้ ตัดมาที่เรื่องว่า เขาไม่พูดอะไรมาก ก่อนที่เขาจะดึง มานั่งแต่คราวนี้ไม่ได้ให้นั่งบนโซฟานะ ให้นั่งบนตักของกัปตันโอ้โห เธอถึงกับหน้าแดงกันเลยล่ะ และแถมเขากอดไว้แบบไม่ปล่อยด้วย คือผมไม่สนใจหรอกว่า นะเรื่องแบบนั้นน่ะ มันโบราณแล้วนะเพราะว่าคุณคือว่าที่ภรรยาของผม คุณรู้อะไรไหมตอนที่เจอที่เซาท์แฮมป์ตันทำให้ผม ตกหลุมรักเลยล่ะ แถมตอนที่ เรือกระแทกกับตลิ่งแล้วคุณมาล้มใส่ผมทำให้ผมนั้น เอาปากนะ ของผมจูบที่แก้มของคุณ จนล้มยิ่งทำให้ผมรักหมดใจและ อยากได้คุณมาเป็นภรรยาและเป็นแม่ของลูกที่กำลังจะเกิดมาภายในไม่ช้านี้ และผม ก็ไม่อยากให้คุณทำงานแบบนี้เลยด้วย ฉันต้องทำค่ะมันคืองานของฉัน แล้วฉันชอบแบบนี้ค่ะ เชื่อเถอะว่าพรุ่งนี้ไม่มีใครกล้าใช้คุณแล้วทุกคนก็จะรู้ข่าวแล้วล่ะว่า อะไรอย่างเงี้ย ว่าแต่หิวมากเลยเมื่อกี้ตอนที่พามาที่นี่ แมรี่ก็หยิบถ้วยใส่คุกกี้มาถือไว้ แล้วก็ หยิบเลยค่ะ บอกป้อนให้หน่อยสิตอนนี้มือไม่ว่าง กำลังกอด ภรรยาไว้ กลัวหนีอีก คือเขาคิดว่ากลัวว่าเธอจะหลบหนี แล้ว แมรี่ก็หน้าแดงหนักกว่าเดิม ก่อนที่เธอจะหยิบขนมอีกชิ้นหนึ่ง มาป้อนก่อนที่จะมาป้อนเขาก่อนที่เขาจะจูบแก้ม ที่แก้มเธออีกครั้ง แล้วก็ตอนที่เธอเผลอ คุกกี้กลิ่นหอม ไม่พอคนป้อน ยังหอม ยังมีการหอมแมรี่คือแมรี่หันไปมองนาฬิกา ที่นาฬิกาว่ามันเป็นเที่ยงคืนตรงแล้ว ได้เวลาแล้วสินะ ก่อนที่กัปตันจะอุ้มเธอไปที่เตียงนอนก่อนที่จะวางเธอบนที่นอนฝันดีมากนะแมรี่เช่นกันค่ะกัปตัน และทั้งสอง ก็ได้หลับบนเตียงโดยเฉพาะ แมรี่ยิ่งอบอุ่นมากเพราะเธอได้นอนบนเตียงแล้วก็มีกัปตันที่เป็นว่าที่สามีในอนาคตคอยกอดไว้อยู่ ซึ่งตัวกัปตันเองก็เช่นเดียวกันครับผมรู้สึกดีที่ดีมากมีผู้หญิงมานอนด้วยคาดว่าจะหลับสบายยันเช้าเลยล่ะ นะ เรือยังคงแล่นต่อไปในกลางมหาสมุทรอันมืดมิด และหมู่ดาวที่เต็มท้องฟ้าในยามค่ำคืน เช้าวันรุ่งขึ้นของวันที่ 14 เมษายน ปี 1912 หลังจากที่รู้ข่าวว่าแทบจะอยู่ไม่เป็นสุขกันเลย แมรี่ ถูกคน หลายคน ทั้งเพื่อนร่วมงานและผู้โดยสารถามถึงว่าเรื่องเธอของกัปตัน แถมไม่มีใครกล้าใช้งานเธอ แต่ บางคนก็ไม่ทราบยังเรียก ใช้เธอ แมรี่กลับมาที่ห้องก่อนที่จะ บ่นกับสามี บอกแล้วไม่มีใครกล้าใช้งานคุณหรอก แต่ก็มีบางคนมาใช้ฉันอยู่นะคะ หิวไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปทานอาหาร ว่าจะพาว่าที่ภรรยาไปเปิดตัวให้กับ หลายๆคนได้รู้จักกันสักหน่อย ลอร่าก็เข้ามาในห้อง มาพอดีเลย นั่งสิ พอดีจะถามแบบ อะไรแบบเมาส์กันสักหน่อย แบบพวก gossip อะนะ แล้วก็ก่อนที่เพื่อนเธอจะมานั่งตรงข้าม และประจวบเหมาะพอดีเมื่อคุณเมอร์ด็อกเข้ามาด้วย ก่อนที่จะถูกเรียกมานั่งทั้งคู่ มีเสียงดังออกมาข้างนอกก่อนที่กัปตันจะพูดว่า ไม่ต้องแอบฟังเลยนะพวกนาย เข้ามาก่อนเลย ก่อนที่เจ้าหน้าที่หมายเลข6เจมส์พอลมูดดี้และเจ้าหน้าที่โล เจ้าหน้าที่ชาลส์ ไว้ ไลโทเลอร์ ผมขอเรียกว่าเจ้าหน้าที่ชาลส์แล้วกันนะ จะได้ง่ายๆหน่อย แล้วก็เข้ามา โดย อยู่ตรงมุมห้อง โดยที่เขายืนตรงมุมห้อง แล้วก็ขอถามหน่อยนะ ฉันจะแต่งงานที่ไหนดี อังกฤษหรือนิวยอร์กดีล่ะ แล้วจะเอาแบบไหน กัปตันเจอแมรี่บนเรือ ก็ต้องบนเรือสิครับ ทางที่ดีผมว่ากลับไปอังกฤษดีกว่า เจ้าหน้าที่หมายเลข5แฮโรโลบอกว่า พวกเรากะว่าจะจัดงาน ตอนเรือที่จะเทียบท่าแล้วก็เป็นการส่งท้าย ให้กับกัปตันด้วยครับ เจ้าหน้าที่ชาลส์ไลเทเลอร์บอก นี่คือคำเตือนของภูเขาน้ำแข็งนะครับ เจ้าหน้าที่มูดี้ยื่นกระดาษโน้ต จากเรือเดินสมุทรที่เจออยู่ในกลุ่มน้ำแข็ง อยู่ตรงหน้าต้องหยุดเรือให้กัปตันอ่าน ความเร็วเท่าเดิมต้องตัดหน้าสัก40ไมล์โอ้ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย กัปตัน บอกกับทุกคน ตั้งแต่เราที่เดินทางมา เราไม่ได้ซักซ้อมอพยพเลยครับ คุณมอร์ด็อกตอบกลับก่อนว่า ไอ้เจ้าประธานบรูซอิสเมย์ตัวดีอะสิ มันสั่ง ไม่ต้องทำเพราะ มั่นใจว่าประตูกั้นน้ำเอาอยู่ แถมลดจำนวนเรือชูชีพลงออกหลายลำเลยล่ะครับ หลายลำเหรอ เจ้าหน้าที่ โลตอบกับทุกคนว่า เรือใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้จะลดจำนวนทำไม กลัวผู้โดยสารชั้นหนึ่งเห็นวิวไม่ค่อยชัดหรือยังไงกัน คุณมูดี้ตอบ ถึงจะรอดจากภูเขาน้ำแข็งมาได้ แต่ก็อาจไม่รอดสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นในอีก ไม่กี่ปีข้างหน้า ลอร่าตอบเล่นเอาทุกคนนั้น ถึงกับอึ้งเลย ทึ่งกับคำพูดของเธอ เพราะตอนนี้มีข่าวเกี่ยวกับประเทศเยอรมันกำลังจะก่อสงครามขึ้น แบบเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะนะ ผิดถูกไงก็ว่ากันไป เพื่อไม่ให้เป็น บรรยากาศนั้นตึงเครียดทุกคนเลยเปลี่ยนเรื่องพูด เคยไปที่หัวเรือหรือยังครับ ฉันยังไม่เคยไปนะ แต่ เห็นว่าเขาว่า คือเห็นเขาว่ากันว่า บริเวณนั้นวิวดีมาก แล้วก็ ผมก็เลยไปหลายรอบแล้ว ครับ มุมดีแถม เห็นสะพานเดินเรืออย่างชัดแจ๋วเลย เจ้าหน้าที่มูดี้ตอบ เมื่อวานตอนเย็นผมก็เห็นมีคู่รักคู่หนึ่ง ยืนกางแขนด้วยครับ เจ้าหน้าที่เราตอบ ซึ่งจำได้แล้ว หญิงสาวจะได้ขอ แต่งกับคู่หมั้นชาวอเมริกัน แต่เจอชายหนุ่มโดยสารชั้น3มาชอบแทน <coughs> แมรี่ตอบ ผมก็เคยเจอคู่หมั้นครับ เขาวางมาดแบบว่า <coughs> เห็นบอกว่าใช้เราใช้เรือ เราใช้เหล็กจากบริษัทของเขาที่เป็นฝรั่งอเมริกัน แล้ว เป็นแบบนี้เหรอครับ แอคหน้าดูเลย และผู้ติดตามด้วยครับ วางมาดหน้าดู เจ้าหน้าที่เฮนรี่ทิงเกิลไวท์ตอบ นายเห็นด้วยเหรอ ว่าเขาทำแบบไหน ทำให้ดูทีสิ เมอร์ด็อก คุณเมอร์ด็อกถาม ก่อนที่เจ้าหน้าที่โลจะจับ เจ้าหน้าที่มูดี้ยืนกลางแขนแบบ Jack and Rose เลยล่ะ แบบคล้ายๆในภาพเล่นเอาแบบทุกคนขำกันเป็น กับสิ่งที่ทั้งสองทำอยู่ เธอก็นิสัยดีนะ แต่คู่หมั้นเหมือนจะเห็นแก่ตัวไปนิดนึงนะพี่นะ <coughs> วางท่าหน้าดู ฉันเคยไปที่ห้องของเขามาแล้ว ค่ะ แล้ว เธอเป็นกันเองมาก เธอเป็นคนรับใช้ด้วย แมรี่บอกกับทุกคน ใครพนันกับผมไม่ว่า เธอจะต้องไปกับชายหนุ่มคนนี้ ใครแพ้เลี้ยงข้าวนะ แล้วก็เจ้าหน้าที่มูดดี้พูดก่อนที่จะมีการลงเอยว่าเธอไปแน่ แต่มีเจ้าหน้าที่โล กับคุณไว้ ซึ่งกำลัง เข้าข้างคู่มั่น จริงสิ ถ้าไปแล้วบรรยากาศจะดี ถ้าผม ไม่เจอ ที่หัวเรือ นะ ผมกับแมรี่จะอยู่ตรงนั้นครับกัปตัน แมรี่ใส่ชุดที่ดี แล้วก็ ตามกัปตันไปที่ห้องอาหาร ตอนแรกเธอเป็นแค่พนักงานต้อนรับ แต่ตอนนี้เธอเป็นภรรยาว่าที่ภรรยาของกัปตัน เธอก็เลยไปร่วมโต๊ะทานอาหาร มีอันไหนไม่เข้าใจถามได้นะ ค่ะ ฉันเคยทำแล้ว ว่าแต่คราวนี้ ไม่ได้มีแค่2คนนะ แต่มีบรรดาเหล่ามหาเศรษฐีท่านทรงท่านเซอร์มานั่งด้วย แมรี่ เวลาอยู่ข้างกัปตันท่านเซอร์เบนจามินเฟลเลอร์ บอก กับแมรี่ว่า มาอยู่ด้วยกัน แล้ว กัปตันเขาให้ทำอะไร ที่บนเตียงบ้างไหมจ๊ะ มาทิลดาถามกับแมรี่ไม่เลยค่ะ เขาบอกว่ารอหลังจากที่แต่งงานเสร็จแล้ว นี่ตอนได้ยินข่าวว่าหลายคนคิดว่า เป็นคนอื่นไม่ใช่เหรอ เขารู้ว่าเป็นเธอเนี่ย ฉันก็ดีใจด้วยนะ ได้ภรรยาสวยไม่พอแถมเก่งงานบ้านงานเรือน ก็คือเป็นแม่ศรีเรือนอีกต่างหากล่ะ ท่านลอร์ดจิมลอสบอกกับแมรี่ว่าเธอดีนะครับ ผมได้เธอมาเป็นทั้งภรรยาและแม่ ของลูกผมกัปตันตอบออกมา แต่งงานเมื่อไหร่บอกนะ จะไปร่วมงานด้วย พอดีฉันรู้จักร้านเช่าชุดวิวาห์ร้านหนึ่งในลอนดอนถ้าเธอจะใส่จะสวยมากเลยล่ะ <coughs> มิสซิสมอริล เคอร์เซอร์ก็ บอกกับแมรี่ ดื่มให้กับแมรี่และกัปตัน แล้วก็ ก่อนที่ทุกคนจะ ในโต๊ะจะยกแก้วและดื่มไวน์ราคาแพง กันอย่างสนุกสนาน ยามเย็น เรือยังคงล่องไปด้วยตามความเร็วปกติ วิวดีมากเลยค่ะ <coughs> ผมก็ว่า จะอยู่ตรงนี้ ยันค่ำ ว่าจะชวนคุณดูดาว วางตรงนี้นะ กัปตันพูดก่อนที่จะ บอกลูกน้องวางโต๊ะ กับเก้าอี้ไว้บริเวณใกล้ๆหัวเรือนะครับ บอกแล้วไงล่ะ ชอบไหมบรรยากาศดีด้วยชอบมากเลยค่ะ แล้วก็จะดีไหมถ้าผมจะขอคุณแต่งงานตรงนี้เลย แล้วแต่กัปตันเลยค่ะฉันไม่ขัดเลย เหลืออีกไม่กี่วัน คุณก็จะเป็นภรรยาผมแล้วนะ ยังค่ะต้องกลับอังกฤษก่อน โอ้ลืมไปจริงๆด้วย นะครับ ในขณะที่ทั้งสองกำลังสวีทหวานอยู่ตรงสะพานเรือมีสายตาจับจ้องมาที่อยู่ที่หัวเรือ โอ้โหน่าอิจฉาเหมือนกันนะเนี่ย คุณเมอร์ด็อก กับหัวหน้าเจ้าหน้าที่ เฮนรี่ทิงเกิลไวท์ ที่ยืนจิบชาอยู่อย่าไปอิจฉาเลยนะ แล้วลอร่าไปไหนอ่ะเดี๋ยวเธอก็มานะครับจริงสิ ตั้งแต่ ออกมาเนี่ย เจอกล้องส่องทางไกลบ้างหรือเปล่าหัวหน้างาน เจ้าหน้าที่เฮนรี่ทิงเกิลไวท์ ถามคุณเมอร์ด็อก ผมยังหาไม่เจอครับ นายเห็นบ้างไหม ไลเทเลอร์ คุณเมอร์ด็อกก็ถามชาลส์ไลเทเลอร์ ถามไปถามมาที่อยู่แถวนั้นว่ายังไม่เห็นเลย งานนี้ดูภูเขาน้ำแข็งยากๆกว่าเดิมอีกแน่ๆเลย ยิ่งเป็นตอนกลางคืนด้วยไปที่ทุ่งน้ำแข็ง เรือที่ ลอย หยุดคอยแล้วก็ให้กลุ่มภูเขาน้ำแข็งนั้นเคลื่อนผ่านไปแล้วจู่ๆมีก้อนน้ำแข็งก้อนหนึ่งเสียหลักการควบคุมและไปชนกับ อีกก้อน แล้วก็พุ่งไปทางทิศตะวันตก ซึ่ง ไปทางเรือไททานิกที่กำลังแล่นมา แจ้งเรือทุกลำมีภูเขาน้ำแข็ง ก้อนหนึ่งหลุดออกมา แล้วก็ เจ้าหน้าที่ได้ส่งเจ้าหน้าที่ในห้องวิทยุส่งสัญญาณรหัสมอร์ส แจ้งเรือทุกลำที่อยู่ตรงนั้น เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับยังมีตอนที่4นะครับผม เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับ